สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Silent Hill ภาคที่ 3 กันนะครับ 17 ปีผ่านไปนับตั้งแต่เหตุการณ์ในเกมภาคแรก แฮร์รี่เมสันได้รับเด็กทารกในตอนท้ายของเกมภาคแรกมาเลี้ยงดูเอาไว้ ชื่อของเด็กทารกคนนั้นก็คือฮีเทอร์ เมสัน
Where am I?
ตอนนี้ได้โตเป็นสาววัยรุ่นแล้ว แฮร์รี่รับฮีเทอร์มาเลี้ยงดูเหมือนลูกสาวของเขาเอง ณ สวนสนุกร้างแห่งหนึ่ง ฮีเทอร์จำไม่ได้ว่าทำไมตัวเองถึงมาที่นี่ ที่นี่มันเต็มไปด้วยสัตว์ประหลาดหลายต่อหลายตัว ฮีเทอร์เดินไปตามรางรถไฟเหาะมรณะจนกระทั่งมันวิ่งมาชนเธอ จากนั้นเธอก็ ตื่นขึ้นมาในร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดแห่งหนึ่ง มันเป็นในฝันร้ายที่น่ากลัวเอามากๆ เธอมาทำธุระให้พ่อของเธอที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลสแควร์ ฮีเทอร์เผลอหลับไปจึงฝันถึง Silent Hill เธอออกมาจากร้านมาที่โทรศัพท์สาธารณะโทรหาพ่อของเธอและบอกให้เขารู้ว่า
Dad, it's me. Yeah. Sorry I didn't call sooner.
เธอกำลังจะเดินทางกลับบ้าน อย่างไรก็ตามในขณะที่เธอกำลังจะจากไปนั้นฮีเทอร์ได้พบกับนักสืบเอกชนชื่อดักลาส คาร์ทแลนด์ซึ่งได้รับการว่าจ้างจากลัทธิที่เรียกว่าภาคีให้ตามหาเธอ ฮีเท อร์คิดว่าเขาเป็น stalker จึงซ่อน
Are you still following me?
ตัว อยู่ในห้องน้ำ
Do I have to scream?
เธอกระโดดออกไปนอกหน้าต่างแต่ทางออกของเธอถูกปิดกั้นทั้งสองด้านบังคับให้เธอหาทางอื่นเข้าไปในห้างสรรพสินค้าอีกครั้ง ภายในห้างสรรพสินค้าฮีเทอร์ตระหนักว่ามีสัตว์ประหลาดแปลกๆซุกซ่อนอยู่และในร้านขายเสื้อผ้าฮีเทอร์พบปืนพกจึงหยิบมันขึ้นมาเอาไว้เพื่อป้องกันตัว ขณะที่ฮีเทอร์เดินไปตามห้างสรรพสินค้าเธอก็พบกับผู้หญิงเท้าเปล่าในชุดสีดำและมีผมสีบลอนด์ที่พลิ้วไสว เธอเป็นมหาปุโรหิตแห่งภาคีชื่อคลาวเดีย วูฟ ผู้ซึ่งตามหาฮีเทอร์มาเป็นเวลานานมากเลย หรือเธอคนนี้น่าจะเป็นอเลสซากิเลสปี้
Claudio,
ตัวละครในภาคหนึ่งกัน นะ
did you do all this?
คลาวเดียบอกฮีเทอร์ว่าพรสวรรค์ของเธอเป็นสิ่งจำเป็นและต้องจดจำฉันและตัวตนที่แท้จริงของคุณด้วย และเธอจะพาพวกเขาไปสู่สวงสวรรค์ด้วยมือเปื้อนเลือด จากนั้นฮีเทอร์ก็มีอาการไมเกรนอย่างรุนแรงเมื่อคลอเดียจากไป เมื่อฮีเทอร์เข้ามาในลิฟต์จู่ๆก็มีวิทยุตกลงมาจากเพดาน ซึ่งมันจะส่งเสียงคงที่ทุกครั้งที่มีสัตว์ประหลาดอยู่ใกล้ๆ ประตูลิฟต์เปิดออกเผยให้เห็นลิฟต์ตัวที่สองที่ดูน่ากลัวยิ่งขึ้น ซึ่งบ่งบอกถึงการข้ามไปสู่ความเป็นจริงอีกขั้น เมื่อเข้ามาในลิฟต์ตัวที่สองฮีเทอร์ก็พบว่าตัวเองอยู่ในต่างโลกซึ่งเป็นห้างสรรพสินค้าในฝันร้าย เธอหวาดกลัวต่อสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เธอก็ต้องหาทางออกจากฝันร้ายแห่งนี้ให้จงได้ จนฮีเทอร์มาเจอกับหนอนตัวมหึมาในส่วนลึกของห้างสรรพสินค้า ฮีเทอร์ต่อสู้กับมันและเป็นฝ่ายนางเอกของเราที่ชนะไป เมื่อหนอนตายทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ ฮีเทอร์กลับมาในโลกแห่งความจริงในห้างสรรพสินค้าอีกครั้งแบบงงๆ ฮีเทอร์จึงจะมุ่งหน้ากลับบ้านโดยไปยังรถไฟใต้ดิน อย่างไรก็ตามดักลาสก็มาหยุดเธอเอาไว้ ฮีเทอร์สันนิษฐานว่านักสืบเอกชนคนนี้ น่าจะอยู่ข้างเดียวกับคลอเดีย
You must be one of them.
แต่ดักลาสบอกเธอว่าเขาได้รับการว่าจ้างให้ตามหาเธอแค่นั้น ฮีเท อร์จึงทิ้งชายที่
You're in on this with that Claudia, aren't you?
งุนงง อยู่คนเดียวและเข้าไปในสถานีรถไฟใต้ดิน
What about you?
เช่นเดียวกันกับห้างสรรพสินค้า
Well, if I know.
รถไฟใต้ดินแห่งนี้ก็ร้างผู้คน ยกเว้นสัตว์ประหลาดแปลกๆ ที่นี่และที่นั่น ฮีเทอร์ยังคงเกือบจะโดนรถไฟใต้ดินเฉี่ยวชน แต่เธอก็หลบมันได้อย่างหวุดหวิด จากนั้นประตูรถไฟก็เปิดออก ราวกับว่ามันกำลังเชื้อเชิญให้เธอขึ้นไปบนรถไฟที่ร้างผู้คนเช่นกัน เธอขึ้นรถไฟใต้ดินดังกล่าว แล้วมันก็หยุดลงที่ปลายอุโมงค์ ประตูก็เปิดออก มันก็คงจะบอกว่าถึงที่หมายแล้ว เธอจึงลงเดินต่อไป
I knew it.
จนมาถึงฮิลท็อปเซ็นเตอร์ซึ่งอยู่ติดกับสถานที่ก่อสร้างผ่านหน้าต่างที่เปิดอยู่ ภายในฮิลท็อปเซ็นเตอร์ ฮีเทอร์สำรวจอ่างอาบน้ำ จากนั้นเธอก็เข้าสู่ห้วงแห่งฝันร้ายอีกครั้ง
Not again.
ฮีเทอร์ได้พบกับชายคน หนึ่งชื่อวินเซนต์สมิ
Don't talk about my dad like that!
ธ ซึ่งเป็นนักบวชของภาคีเช่นกันแต่เขา
Sorry. I apologize.
มีมุมมองที่แตกต่างกับลัทธิ
Please,
หลังจากการ
calm down.
How do you know my father anyway?
สนทนาสั้นๆ เธอก็ละทิ้งเขาเช่นกัน โดยแสดงความเชื่อของเธอ ว่า
I know everything.
มีบางอย่างผิดปกติกับเขา เมื่อฮีเทอร์ไปถึงทางออก แต่ว่ามีสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งมันยืนขวางทางเอาไว้ จนกระทั่งฮีเทอร์พบหน้ากระดาษเทพนิยายที่ฉีกขาดซึ่งมันมีคำว่า
Ego Eris.
ตูฟุยอีโกอีริสอ่านถูกหรือเปล่าวะ
Fretting.
ฮีเทอร์ลองอ่านดูปรากฏว่าสัตว์ประหลาดที่ขวางทางออกมันหายไป
Is that?
น่าจะเป็นคาถาเวทมนต์นะผมว่า ฮีเทอร์กลับสู่โลกปกติจนได้ เธอจึงเดินทางกลับมาที่บ้านของตัวเองในเดลซี่วิลล่าอพาร์ตเมนต์ เมื่อเข้ามาในบ้านก็พบร่างของพ่อของเธอ แฮร์รี่เมสันทรุดตัวลงนั่งบนเก้าอี้สภาพไร้ลมหายใจ ตายอย่างโหดเหี้ยม ฮีเทอร์ตกใจจนพูดไม่ออกที่พ่อของเธอถูกพรากไปจากเธอ เธอร้องไห้หนักมาก ฮีเทอร์พ่องตาย เมื่อเธอควบคุมอารมณ์ได้แล้ว ฮีเทอร์ก็เดินตามรอยเลือดไปที่ชั้นดาดฟ้าของอพาร์ตเมนต์ที่ซึ่งคลอเดียรอเธออยู่ แรงจูงใจในการฆาตกรรมแฮร์รี่ก็คือ การที่แฮร์รี่ขัดขวางแผนการของลัทธิเมื่อ 17 ปีก่อน และการฆ่าเขาจะทำให้หัวใจของฮีเทอร์เต็มไปด้วยความเกลียดชัง คลอเดียบอกฮีเทอร์ว่าเธอไม่ใช่คนที่ฆ่าเขา เพียงแต่เธอสั่งให้เพื่อนของเธอคือมิชชันนารีสัตว์ร้ายตัวนี้เป็นคนทำ จากนั้นคลอเดียบอกฮีเทอร์ว่า เธอจะรอเธออยู่ใน Silent Hill และออกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้
I'll be waiting.
เมื่อฮีเทอร์ฆ่าสัตว์ประหลาดลงได้ ฮีเทอร์ก็พบกับดักลาสภายในอพาร์ตเมนต์ห้องของเธอเอง เขาช่วยเธอเคลื่อนย้ายร่างของแฮร์รี่เข้าไปในห้องของเขา โดยมีผ้าปูที่นอนคลุมด้วยดอกลิลลี่ เฮเทอร์แสดงความเคารพต่อพ่อของเธอ
What else can I do?
เป็นครั้งสุดท้ายและตัดสินใจตามหาคลอ
There's no one here to find her.
เดียเพื่อที่จะฆ่าเธอแก้แค้น
I'll kill her myself.
แม้ว่าดักลาสจะบอกว่าการแก้แค้นของเธอไม่ใช่คำตอบก็ตาม แต่ดักลาสก็เสนอที่จะขับรถพาเธอไปยัง ไซเลน ฮิลเอง ซึ่งเธอตกลงอย่างไม่เต็มใจ มันก็ยังดีกว่ามึงเดินไปเองหรอวะฮีเทอร์
None of your
นอก อพาร์ตเมนต์ดักลาสส่งแผนที่ปลายทางของเธอให้ฮีเทอร์เป็นของขวัญจากวินเซนต์และบอกเธอว่าวินเซนต์บอกว่าให้มองหาผู้ชายที่ชื่อลีโอนาร์ดวูฟเขายังให้สมุดบันทึกจากพ่อของเธอ
Gave me this map.
ซึ่งในนั้นอธิบายอดีตของฮีเทอร์ได้ดีว่าเป็นยังไง อยากรู้เรื่องราวอดีตของฮีเทอร์เข้าไปดูตอนจบของ Silent Hill ภาคแรกที่ผมสรุปเอาไว้ได้นะครับ ฮีเทอร์และดักลาสมาถึง Silent Hill เมืองร้างที่ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกในวันรุ่งขึ้น พวกเขาพักอยู่ในโรงเตี๊ยมแจ็คส์ แล้วแยกทางกันไปทำธุระของตนเอง โดยฮีเทอร์จะมุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลบรูคเฮเวนขณะที่ดักลาสจะไปค้นหาบ้านของลีโอนาร์ดวูฟ ฮีเทอร์ค้นหาโรงพยาบาลเพื่อหาเบาะแสเกี่ยวกับตำแหน่งของคลอเดีย นอกจากนี้เธอยังพบว่าสแตนลีย์โคลแมนผู้ป่วยคนหนึ่งของโรงพยาบาล มีความหลงใหลในตัวเธอที่แปลกประหลาด ลีโอนาร์ดติดต่อกับฮีเทอร์ผ่านทางโทรศัพท์ว่าเขาถูกขังอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ ในโรงพยาบาลฮีเทอร์ตระหนักถึงการค้นพบที่น่าตกใจเกี่ยวกับตัวเองที่ถูกลืมไปนานแล้ว เธอคือการกลับชาติมาเกิดของอลิซา กิเลสปี เพราะเธอมีความทรงจำเกี่ยวกับชีวิตของอลิซาก่อนที่จะถูกไฟไหม้เมื่ออายุได้ 7 ขวบ ฮีเทอร์เข้าสู่ห้วงแห่งฝันร้ายอีกครั้ง และที่นี่เองที่เธอได้พบกับลีโอนาร์ด วูฟซึ่งเปิดเผยว่าตัวเองเป็นพ่อของคลอเดีย น่าเสียดายที่ลีโอนาร์ดกลายเป็นสัตว์ประหลาดและโจมตีฮีเทอร์ ซึ่งเอาชนะเขาได้ ฮีเทอร์ได้รับ Seal of Metatron ซึ่งเป็นเครื่องรางของขลังที่ลีโอนาร์ดครอบครอง และโรงพยาบาลก็กลับสู่โลกปกติอีกครั้งเมื่อลีโอนาร์ดตาย ฮีเทอร์จึงจะกลับไปรวมตัวกับดักลาสที่แจ็คอินส์
Forever burned into my mind.
อย่างไรก็ตามก่อนที่เธอ จะกลับมา คลอเดียและวินเซนต์มีการสนทนาเกี่ยวกับลัทธิเช่นเดียวกับความไม่เหมาะสมของลีโอนาร์ดกับคลอเดียในห้องเช่าของพวกเขา เมื่อฮีเทอร์กลับมาถึงวินเซนต์รออยู่ที่นี่แล้ว คลอเดียไม่อยู่ ฮีเทอร์ถาม เขาเกี่ยวกับตำแหน่งของดัก
Where's Douglas?
ลาส
He went out.
วินเซนต์บอกเธอว่าเขาฝากข้อความ ไว้
He left the church is on the other side of the lake.
โบสถ์ อยู่อีกด้านหนึ่งของทะเลสาบ เขายังบอกฮีเทอร์ด้วยว่าคลอเดียอยู่ในโบสถ์และเธอต้องผ่านสวนสนุกเล็กไซด์เพื่อไปหาเธอ ฮีเทอร์ทำตามคำแนะนำของวินเซนต์เพียงเพื่อจะพบว่าเมื่อเธอมาถึงสวนสนุก เธอก็เข้าสู่โลกอื่นอีกครั้ง
Oh, hell.
ฮีเทอร์เดินตามเส้นทางไปยังรถไฟเหาะในคราวนี้โดยความที่ร่วงรู้ล่วงหน้าถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในความฝันเมื่อตอนเริ่มเกม เธอจึงกระโดดลงจากรางรถไฟก่อนที่รถไฟจะวิ่งชนเธอ ในอีกส่วนหนึ่งของสวนสาธารณะ คลอเดียและดักลาสกำลังโต้เถียงกัน ดักลาสรู้สึกว่าคลอเดียทรยศ โดยบอกว่าในขณะที่เธอบอกว่าฮีเทอร์ถูกลักพาตัวและล้างสมองเขา รู้สึกว่าฮีเทอร์มีความสุขจริงๆ จากนั้นคลอเดียอธิบายว่าพวกเขาต้องการให้ฮีเทอร์กลับเข้าสู่ลัทธิ เพราะพระเจ้าต้องการที่จะบังเกิดใหม่เพื่อนำสวรรค์ใหม่ โลกนิรันดร์ที่ไร้ซึ่งความเจ็บปวด ความหิวโหย ความป่วยไข้ ความชรา ความโลภ หรือแม้แต่สงคราม จากนั้นดักลาสก็ชี้ให้เห็นว่าสถานที่ที่ปราศจากความกังวลหรือผลกระทบเชิงลบไม่ใช่สวรรค์ แต่เป็นโลกที่หยุดนิ่ง ซึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นจากคุณค่าที่แท้จริง ดักลาสถอนหายใจและบอกว่าโลกแบบนั้นมันจะไร้จุดหมายและน่าเบื่อ ในการตอบสนองนี้คลอเดียบอกดักลาสว่าเธอสงสารเขา จากนั้นนักสืบเอกชนก็ชักปืนออกมาและชี้ไปที่เธอ ฮีเทอร์สำรวจสวนสนุกจนมาพบกับดักลาสอีกครั้ง แต่เขาไม่สามารถมากับเธอได้เนื่องจากขาหัก ซึ่งน่าจะเป็นคลอเดียที่ทำร้ายเขาโดยใช้พลังจิต ฮีเทอร์สัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้งเมื่อเธอทำสิ่งต่างๆได้เสร็จแล้ว ฮีเทอร์มาถึงสวนสนุกเดียวกับที่แฮร์รี่เคยมาเมื่อ 17 ปีก่อน บนม้าหมุน ฮีเทอร์พบร่างเด็กของเธอซึ่งเป็นความทรงจำของอลิสา ฮีเทอร์อีกคนเป็นเลือดและถูกเผาไหม้อย่างรุนแรงและปรารถนาที่จะหยุดการถือกำเนิดของพระเจ้าไม่ว่าจะต้องเสียอะไรมากแค่ไหนก็ตาม เมื่อเอาชนะตัวตนอีกคนที่มืดมนของเธอลงได้ฮีเทอร์ก็มาถึงทางเข้าโบสถ์ของลัทธิ ฮีเทอร์เผชิญหน้ากับคลอเดีย ภายในโบสถ์และบอกเธอว่าอลิสาสบายดีกับ
How did you get here?
โลกในแบบที่เป็นอยู่ไม่มีใครรู้ว่านี่
It was Vincent, wasn't it?
คืออลิสาจริงหรือแค่ฮีเทอร์แกล้งทำเป็นว่าเธอเป็น
He led you here. Only cease his meddling.
นี่อาจเป็นวิธีจัดการกับคลอเดียก็เป็นได้
Well,
คลอเดียมี เจตจำนงอันแรงกล้าและอธิบาย
luring you here also serves my purposes.
ว่าโลกนี้มีความทุกข์มากเกินไปและพระเจ้าแห่งลัทธิของเธอ
Not yet.
จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งแม้ว่าฮีเท
The time is not yet at hand.
อร์จะอธิบายว่าความทุกข์
The time when all will be forgiven their sins,
ทรมานเป็นความจริงของชีวิต และคลอเดียต้องเผชิญกับ ความจริงนั้นและไม่ควรทำร้ายใคร
and the paradise we have long dreamed for.
ฮีเทอร์ยังบอกคลอเดียว่าเธอจะไม่มีวันให้อภัยที่ฆ่าแฮร์รี่ ทันใดนั้นฮีเทอร์
It's growing within you.
รู้สึกเจ็บปวดเมื่อพระเจ้าใกล้จะพร้อมสำหรับการกำเนิดและคลอเดียก็จากไป
You don't have it?
ในขณะที่เธอเดินผ่านทางเดิน ของโบสถ์ฮี
Leonard was carrying it.
เทอร์พบวินเซนต์ในห้องสมุดเขาถามเธอเกี่ยวกับ Seal of Metatron ซึ่งฮีเทอร์มีไว้ในครอบครองวินเซนต์รู้สึก โล่งใจในขณะที่เขาเชื่อ
Yes, that's it.
ว่ามันสามารถใช้เป็นอาวุธใน
As long as we have that,
การเอาชนะคลอเดียได้
we're fine.
ซึ่งในที่สุดฮีเทอร์ก็เข้าไปในห้องศักดิ์สิทธิ์ภายในของลัทธิ จนได้
The guest of honor has arrived.
คลอเดียทำร้ายวินเซนต์โดยการแทงเขาจากด้านหลังและฮีเทอร์รู้สึกตกใจกับการกระทำนี้
God born from hatred can never create a perfect paradise.
เมื่อคลอเดียสงบสติอารมณ์ ตามปกติและขอบคุณฮีเทอร์ที่ทำให้พระเจ้ารู้สึกเกลียดชังและใกล้ชิดกับสวรรค์มากขึ้น จากนั้น ฮีเทอร์ชี้ให้เห็นว่าพระเจ้าที่เชื่อในความเกลียดชัง
Is it so hard to believe sympathy could be born out of pain
ไม่สามารถสร้างโลกที่สมบูรณ์แบบได้ซึ่งคลอเดียตอบโต้ด้วยการ
suffering? Why do you reject God's mercy?
บอกว่าแม้แต่โลกที่ สนุกสนานก็อาจเป็นสถานที่ที่โหดร้ายและเพื่อที่จะเข้าใจความเห็นอกเห็นใจ
Why do you cling to this corrupt world? You know that only God can save us.
เราต้องรู้จักความเจ็บ ปวดและความทุกข์ทรมาน วินเซนต์ที่ยังมีชีวิตอยู่บอกคลอเดียอย่างสิ้นหวังว่าฮีเทอร์มี Seal of Metatron จากนั้นคลอเดียก็เผยให้เห็นว่าเครื่องรางของขลังนั้นเป็นเพียงเครื่องประดับเล็กๆน้อยๆที่ไร้ประโยชน์
The seal of Meta.
ก่อนที่จะแทงเข้าที่หัวใจของวินเซนต์ส่งผลให้เขาเสียชีวิตตายคาที่ ฮีเทอร์เกือบจะยอมจำนนต่อความโกรธของเธอหลังจากที่เรียกคลอเดียว่า bitch คำนี้เอาไว้ด่าผู้หญิงชั่วๆคือมันแรงมากอะครับ แต่ในที่สุดก็สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเองได้และเธอก็กลืนแคปซูลของอะกราโอโฟรซิสซึ่งเป็นที่รู้จักในเรื่องการขับไล่ปีศาจซึ่งอยู่ภายในจี้รอบคอของเธอ เธออาเจียนทารกในครรภ์ที่เปื้อนเลือดของพระเจ้าลงบนพื้น ทันทีและหลังจากเหน็บแนมคลอเดียว่าดูเหมือนว่าพระเจ้าไม่ได้สร้างมันขึ้นมาฮีเทอร์พยายามที่จะเหยียบมันด้วยรองเท้าบูทของเธอแต่คลอเดียผลักเธอออกไปและหยิบสิ่งมีชีวิตขึ้นมา คลอเดียกลืนกินพระเจ้าเข้าไปแล้วคลอเดียก็ตกลงไปในหลุมฮีเทอร์จึงกระโดดตามเธอลงไป ภายในห้องนั้นคลอเดียได้ตายจากไปแล้วหลังจากให้กำเนิดพระเจ้า จากนั้นฮีเทอร์ก็ค้นพบเทพสัตว์ร้ายซึ่งมีลักษณะคล้ายกับโครงกระดูกที่น่ารังเกียจพร้อมใบหน้าหญิงสาวที่เป็นสัตว์เลื้อยคลานซึ่งคล้ายกับใบหน้าของอลิสา และผ้าห่อศพที่วาติโอจัดเตรียมไว้ให้ เนื่องจากคลอเดียพระเจ้าได้ถือกำเนิดใหม่ฮีเทอร์ฆ่าพระเจ้าและในที่สุดก็แก้แค้นให้พ่อของเธอได้สำเร็จจากนั้นฮีเทอร์ก็ทรุดลงกับพื้นและเสียใจกับการตายของแฮร์รี่ ฮีเทอร์กลับไปที่สวนสนุกไม่ได้อยู่ในต่างโลกอีกแล้ว เธอทำตัวแปลกมากเมื่อเข้าใกล้ดักลาส เธอถือมีดและดูเหมือนจะไม่ตอบสนองทำราวกับว่าเธอกำลังจะฆ่าดักลาส แต่ทันใดนั้นก็หยุดและบอกเขาว่า
You're still alive.
มันก็แค่ขำๆดักลาสแสดงความคิดเห็นว่าเธอมีอารมณ์ขันที่ตลกร้ายนะ จากนั้นเธอก็ยืนยันให้ดักลาสเรียกเธอว่าเชอริลซึ่งเป็นชื่อที่พ่อของเธอตั้งให้กับเธอในตอนแรก
Just a joke. I'm
จากนั้นดักลาสก็ถามว่าเธอกำลังคิดจะกลับไปใช้สีผม
sorry.
ดำแบบเดิมหรือเปล่าซึ่ง
You don't have to call me that.
เธอก็ตอบ
I'm not hiding anymore.
ว่า ผมบลอนด์ดูสนุกกว่านะ ลากันตรงนี้นะครับหากเพื่อนๆอยากให้ผมทำสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ
Cheryl.
และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง
The name my father gave me.
Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ
I don't know.
สวัสดี ครับ
Don't you think blondes have more fun?